นี่ครับ ถ้าผมเห็นเปลือกหอยแบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ เพราะว่า จะมีนกนะครับมา กินหอยนะครับ มันเกินคาดนะครับ นี่แหละครับก็ เว้นมา1 อาทิตย์นะครับ สวัสดีครับผมตั้มภากิจพาเที่ยวนะครับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ ที่สวน อีกเช่นเคยนะครับ ก็ สวนผมก็อยู่ที่ อยู่ใกล้นะครับอยู่ใกล้นะครับอยู่ใกล้ลำห้วยนะครับ ก็ อย่างว่านะครับ ก็ทำจั่นไว้นะครับ ก็จะมายามจั่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จั่นจะ ปลาจะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ เช้ามากๆนะครับ วันนี้ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูจั่นกันดีกว่า เดี๋ยว เรามาดูตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะลั่นหรือเปล่านะครับ อันนี้ ดูก่อน ทั้งหมดก็มี3อันนะครับ มี3หลังนะครับ ดูหลังนี้จะลั่นไหม อันนี้ โอ้โห โหยหมอกลงแน่ครับเมื่อคืน น้ำหมอก น้ำค้างค้างอยู่กับใบไผ่นะครับ หล่นลงมาโดด เต็มไปหมดเลยนะครับ ดูกันครับมันจั่น มันเป็นยังไง น้ำก็ยังสูงอยู่นะครับ น้ำก็โอเคอยู่ โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูอีกอันหนึ่งอ๋อมีเป็ดด้วยนะวันนี้ มีเป็ดด้วย มีเป็ด3ตัวครับเมื่อ คลิปที่แล้วนี่ก็ เห็นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู อีกอันนึงดีกว่านะครับ อีก2อันดีกว่านะครับผม โอ้โหน้ำค้างครับดู น้ำค้างยามเช้าเช้า นะครับนี่ อันนี้เป็นน้ำค้างนะครับ น้ำค้างที่อยู่กับใบไผ่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ไปดูอีกสองอันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะลั่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลั่นไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ <laughs> ถ้าลั่น เพราะว่าปลาช่วงนี้ไม่แน่นอนครับ อาจจะมีปูมีหอยมีอะไรที่เข้านะครับ ไม่ใช่ปลาอย่างเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยว มีบวบนี่ครับ เห็นบวบไหม บวบนี้กินได้หวานมากๆนะครับ เอาไปกินมาแล้วนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจั่นกันดีกว่านะครับ เฮ้ย อันนี้ลั่นนะครับ ดูครับ อันนี้ลั่นครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่าอันนี้จะได้ปลาหรือเปล่านะครับผม <laughs> โอ้โห ผมเห็นแล้วมัน โอ้โห มันจะใช่ปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนะครับ ดูหลักฐานนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ <laughs> นี่ครับ ถ้าผมเห็นเปลือกหอยแบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจะมีนกนะครับ มากินหอยนะครับ ก็ไม่รู้ว่านกจะมาเหยียบกลไกของจั่นแล้วทำให้มันลั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับหลักฐาน เป็นหอยนะครับ หอยอาจจะขึ้นมาไข่หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็นกนะครับมากิน สดๆร้อนๆเลยครับ นี่ สดๆร้อนๆเลย ขึ้นมาใหม่ๆเพิ่งกินเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีปลาก็แสดงว่านกนะครับ มาเกาะแล้วทำให้จั่นมันลั่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันเลยดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูจั่นกันเลยดีกว่านะครับผม นี่ครับหลักฐาน เปอร์เซ็นต์น้อยนะครับที่จะได้ปลา เฮ้ย <laughs> แต่มันเกินคาดนะครับ <laughs> ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นปลาอะไร โอเคครับ คลิปนี้ก็เกินคาดนะครับ ก็ โอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันคืออะไร หรือว่าคือปลาอะไรนะครับ แต่ใส่เบิ่มเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ โอ้โห ได้ทั้งปลาทั้งหอยเลยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหม นี่ นะครับ ก็ น่าจะไซส์โลนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นปลาตัวผู้นะครับ เพราะว่าดูยาวๆยังไงไม่รู้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ครับ เกินคาดนะครับ คิดว่าเป็นหอยนกมาเหยียบ กลไกของจั่นแล้วก็ทำให้มันลั่นนะครับ แต่ว่ากลับไม่ใช่นะครับ เป็นปลาตัวโตๆนะครับ ปลาช่อนนะครับ หรือปลาชะโดก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ เพราะว่าดูแบบนี้ไม่รู้นะครับ มันมืดๆหน่อยนะครับ มีหอยด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยว ไปเอาของมาใส่ดีกว่านะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ก็เป็นปลาช่อนนะครับ แรงดีจริงๆนะครับ นี่ครับ ปลาช่อน ไซโลอีกแล้วครับ โอเคครับก็ได้ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ ทำข้าวมื้อหนึ่งนะครับ วันหนึ่งนะ ได้กินวันหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ดูปลาที่ หน้าบ้านดีกว่านะครับ ก็ไซส์ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยว โชว์ปลาให้ดูนะครับ นี่ครับ ช่อนใหญ่ช่อนยักษ์นะครับช่อนยักษ์ช่อนใหญ่ ส่วนมากนะครับ ปลาที่ลำห้วยขอนแก่น ที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ จะมีปลาไซส์ประมาณนี้นะครับ ทั้งนั้นนะครับ ก็เยอะมากๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่า มาจากไหนนะครับ เยอะมากนะครับ เมื่อก่อนไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ แสดงว่าอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ก็ตัวใหญ่มากๆนะครับ ตอนนี้แหละครับเป็นปลาช่อนที่ผมได้เป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ ก็ได้หลายตัวมากนะครับ เกือบ20ตัวแล้วมั้งครับ ตั้งแต่ผม กลับมาจากกรุงเทพแล้วก็ทำนะครับ ก็ประมาณ3เดือนนะครับ ก็2เดือน 2 เดือนกว่านะครับ ก็ได้กินปลาช่อน หลายตัวแล้วนะครับ แล้วก็ปลาดุกปลาตองนะครับ ปลาบู่เข้าปลาบู่ก็เข้านะครับ แต่ว่าไม่กินนะครับ ตัวเล็ก นะครับ นี่แหละครับก็ เว้นมา1อาทิตย์นะครับ ก็ได้ปลาช่อนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้ กับข้าวแล้วนะครับ ได้ <laughs> กับข้าวแล้ว ก็โอเค นี่เป็นแสงแดดยามเช้านะครับ ว้าว ว้าว โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเฮ้ย โอเคครับก็ได้กับข้าวแล้วนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่องตั้มพากินพาเที่ยวก็ช่วงนี้ก็อาจจะทำอะไรอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่า โควิดนะครับระบาดหนักนะครับ ก็บ้านตรงข้ามนี้ก็ ติดนะครับ หลังจาก ครอบครัวผม กักตัวครบแล้วนะครับ คนในครอบครัวผมกักตัวครบแล้วก็ ประมาณนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับก็ ถ้าผมมีเงินที่จะเดินทางไปแบบ ไม่มีหยุดนะครับ ผมก็จะเดินทางเลยทันทีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เงินเดินทางมีนะครับ แต่ว่าไม่พอใช้จ่ายนะครับ ก็ ทำคลิปอยู่ที่บ้าน หาทุนก่อนนะครับ <laughs> หาทุนก่อน ใหญ่มาก โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่นี้แหละ ฝากเพื่อนๆดูหนังขายยายให้ด้วยนะครับ จะได้มีรายได้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะทำคลิปท่องเที่ยวหรือว่าคลิปอะไรต่างๆ ที่เพื่อนๆยังไม่เคยเห็นไม่เคยดูนะครับ อาจจะทำอะไรแปลกๆนะครับ ที่คนยังไม่เคยเห็นไม่เคยดู ไม่เคยรู้รสนะครับ เดี๋ยวโอเคแค่นี้ครับ บ๊ายบาย ฝากแค่นี้แหละ สวัสดีครับ